โอเค วันนี้มีโซจะพาเพื่อนๆไปดู บางสิ่งบางอย่างที่มีโซเจอมากับตัวนะคะ คือมีโซเข้าห้องน้ำอยู่กำลังปวดทุกข์อะแหละ แล้วทีเนี้ย ตั้งนั่งอยู่นั่งเล่นโทรศัพท์ไปด้วยนะคะ แล้วอยู่ๆก็ได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊กไอเราก็ตกใจอะไรวะเสียงอะไรวะเพราะเรา ไม่เคยได้ยินเสียงมาก่อนเลยนะ คือมันดังแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ตรงประตูอะแล้วก็มองหาไม่มีไอ้ใจก็เริ่มกลัวแล้ว แต่เนี้ยมีโซอ่ะอัดคลิปไว้ <laughs> แล้วก็เจอบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ขาวมาก อมชมพูเลยแหละ จะเป็นอะไรเดี๋ยวมีโซจะเปิดคลิปให้ดูนะคะ เห็นอะไรไหมคะ เดี๋ยวมีโซจะเปิดคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง ทันไหมคะ อันนี้มีโซแคปภาพไว้ มันเป็นแบบนี้ <laughs> เห็นปะมือขาวมาก <laughs> แล้วมือแบบเป็นมือเล็กๆจิ๋วๆอ่ะ เอ้ยเราก็อะไรเสียงแก๊กแก๊กแก๊กวะ นี่ก็ถ่ายคลิปไว้ มันเป็นมือหนูนั่นเองนะคะ <laughs> ตั้งแต่เกิดมาแม่งยังไม่เคยเจอแบบนี้เลย ไอ้เราก็ตกใจใจหายแวบเลยว่าเสียงอะไรวะแก๊กแก๊กนะ ก็ตามที่เห็นแล้วค่ะ มันเป็นมือหนูนั่นเองนะ <laughs> อันนี้ก็มาอัดคลิปให้ดูเล่นๆนะคะขำๆ